つきました。
いや、いいゲームですよね。
はい。
お互い選手のレベルも高いので。
ルーベン・ディアス、ここは読んでいました。右サイドへ振って、さあここでカウンター。ネイマール、右サイド上がっていく。抜けてくる。ネイマール。スクイダンド、シュート。裏を狙うレバンドフスキ。さあここでカウンター、抜けてくる。ネイマール、来た。さあネイマール、来た、追加点、サントス。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสายแม่นนะครับใครที่ยิงจุดโทษแม่นๆเข้า 6 วันติดเนี่ยก็จะได้รับ Neymar ไปครอบครองแล้วนะครับและเชื่อว่าบางคนก็อาจจะไปลองเล่นแล้วนะครับผมขอขวาต้องเกือบเหมือนกันนี่เป็นไอดีไก่ Neymar ผมนะฮะไอดีไก่ Neymar เนี่ยพระเอกของคลิปก็คือ Neymar ร่าง big time นะครับแล้วผมขออนุญาตรีวิว Neymar ร่างซานโตสร่างที่ได้จากการยิงจุดโทษครบแลบที่1เนี่ยมารีวิวในไอดีไก่ Neymar ไปเลย <laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับการเดินทางของไอดีไก่ Neymar ก็ยังคง big time นะครับที่เป็นพระเอกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้มาครอบครองก็เดี๋ยวจะลงทุนอัพเลยนะครับจริงๆถ้าเกิดไม่คิดว่าจะใช้ยาวๆไอดีนี้ผมไม่ค่อยได้อัพเหมือนกันนะครับผมแต่เพื่อให้มันแบบว่าเฮ้ยนี่มันแน่แท้ๆเพื่อให้มันแบบว่ามีความเปรียบเทียบนะครับผมถ้าเกิด big time เป็นพระเอกแล้วถ้าเกิดว่าซานโตสเป็นพระเอกบ้างเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมเพราะว่าร่างหล่อไงร่างหล่อเพื่อนๆจะจำได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมารีวิวกับไอดีไก่ Neymar ไปเลยนี่ก็จะทำให้ไอดีไก่ Neymar เนี่ยเป็น EP ที่ 85 นะครับผมเดินทางต่อไปนะครับ เนื่องจากว่า Neymar ร่างซานโตสเนี่ยนะครับจะเป็น Deep Lying Forward นะครับผมขออนุญาตจะทดสอบนะครับโดยการเอาไปยืนเป็นกองหน้าก่อน CF นะครับเพื่อให้ false nine นะครับ Deep Lying Forward คือ false nine นะครับให้มันทำงานดูซิว่าถ้าเราเอาไปยืนเป็นกองหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ายืนเป็น false nine นะครับแต่ถ้าเกิดยืนเป็น false nine เนี่ยเราก็จะต้องใช้แผนหน้าคู่นะครับและเพื่อให้เข้ากับอรรถรสนะครับผมจะใช้โมเดลของซานโตสนะครับเน่อยู่ในอเมริกานะครับผมลีกบราซิลนะครับอยู่ในลีกบราซิลเผื่อใครจะอยากจะให้มีอรรถรสนะครับอ่ะ และก็อย่างที่บอกไปนะครับผมจะลองเป็นหน้าคู่นะครับเพื่อจะให้ Deep Lying Forward นะครับผมของ Neymar ร่างนี้เนี่ยมันทำงานดูซิว่าจะแจ่มสักแค่ไหนแล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับผมก็จะจับยืนปีกยืนกลางรุกเหมือนเดิมนะครับผมก็ให้มันครบถ้วนไปนะครับถ้ายืนหน้าคู่แบบนี้กองหน้าอีกคนนึงแนะนำเป็น poacher ตัวจบสกอร์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น poacher สายความเร็วก็ได้นะครับเพราะว่า มันจะได้เข้ากันกับ False Nine นะ False Nine มันจะวิ่งย้อนลงมาเพื่อดึงกองหลังออกมาใช่ไหมตัว poacher ก็จะได้มีหน้าที่ในการจบสกอร์เป็นหลักนะครับผมผมขอจัดทีมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอันนี้เป็น ID ไก่เนมานะครับพอมาเล่นเป็นหน้าคู่ผมก็จะลองเป็น 4-3-1-2 นะครับก็ยัดกองกลางไปไม่มีปีกจะขอลองหน้าคู่แบบนี้ก่อนนะครับผมดูซิว่าจะปั่นป่วนกองหลังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมส่วนครึ่งหลังช่วงครึ่งหลังของคลิปนะครับก็จะจับไปเล่นเป็นปีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ถนัดแผนหน้า 3 หน้า 2 หน้า 4 หน้า 8 เนมา big time พระเอกของซีรีส์นี้ขออนุญาตไปพักก่อนนะครับอนุญาตให้ไปพักร้อนได้นะ <laughs> แล้วก็ใช้เนมาร่างซันโตสร่างใหม่นี้นะครับร่างแจกฟรีนี่นะมาลองดูนะครับผมเนมาร่างนี้อายุ 19 ปีนะครับผมเป็นร่างซันโตสในปี 2011 นะครับผมเท้าหลักคือเท้าขวาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ สไตล์จะเป็น Deep Lying Forward นะครับผมไม่เคยเห็นเนมาร่างสไตล์นี้มาก่อนเลยนะครับผมก็ยืนได้ทั้ง CF SS หน้าต่ำนะครับแล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยได้ทั้งปีกสูงปีกต่ำนะครับรวมถึง AMF ก็ยืนได้ตัว booster นะครับก็จะเป็นเทคนิคบวก2นะครับเพิ่ม ball control dribbling tight possession และ low pass นะครับก็เป็น booster เหมือนกับเมสซี่ที่ร่าง 1,500 ที่ผมใช้อยู่นี่แหละนะก็เหมือนกันเลยนะครับเพิ่มเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลเทคนิคนะครับผมร่างนี้ของเนมาสามารถทำตันได้สูงสุดรวม boost นะครับอยู่ที่ 100 นะครับผมแหมร่างฟรีเนาะก็จะเอาอะไรมากแต่จริงๆผมก็อยากให้ถึง 101 แต่ถ้าถึง 101 มันก็จะเท่ากับ big time ผมเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองอัพให้ดูนะครับ กด auto ไปปั๊บนะ เราจะได้ 96 นะ boost 4ก็จะเป็น 100 นะครับ ดูค่าพลังข้างในก่อนนะครับ Tight Possession เนี่ยจริงๆมัน boost 4นะครับ ก็จะเป็น 80 สีเขียวพอดีเลย เพราะว่ามันได้จาก booster ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นไอตัว dribbling เนี่ยตอนนี้มัน 5 อยู่นะครับ ถ้าเราลดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นสีส้มเลยนะ Tight Possession มันไม่ได้สูงเหมือนกับเนมาร่าง senior นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับผม เด่นที่การจบสกอร์นะครับผม 90 เนี่ยได้บวกอีก 2 นะลูกโค้ง ลูกโค้ง 86 บวกอีก 2 เป็น 88 ไม่ถึง 90 สีฟ้านะครับผม แต่ว่า speed นี่น่าเสียดายมากครับ speed 87 บวก 2 เป็น 80 89 ใช่ไหม ผมอยากจะเพิ่ม speed กับ kicking power kicking power มันบวก 2 เป็น 78 79 นะครับผม ถ้าเราเอาแต้มอย่างอื่นมาใส่ไอตัว lower body strength เนี่ยครับ มันจะทำให้ตัน 99 นะครับ สมมุติว่าผมจะลดที่ dexterity นะครับ เอา dexterity เนี่ยจาก 12 หรือ 11 เนี่ย เอามาใส่ lower body strength เนี่ย มันจะทำให้ตัน 99 ครับผม ถ้าจะไปลดที่ shooting นะ shooting ตอนนี้ 12 ใช่ไหม ก็ไม่ควรลดอีกอ่ะ พอเอา shooting มาใส่ lower body strength เนี่ย มันก็จะตัน 99 มันก็ไม่สวยอีกอะครับผม ส่วน dribbling เนี่ยก็ไม่ควรลดอีกอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยว tight position มันจะกลายเป็นสีส้มไปนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไซส์นะครับผมสำหรับเนมาร่างนี้นะครับผมใจนี่อยากจะปรับนะฮะแต่ปรับไม่ได้มันมีข้อจำกัดอยู่จริงๆ ผมว่ามันคือ 99 ปิมปิมจะ 100ปิม99 ปิมปิมถึง 100 นะครับมันก็เลยปรับได้ยากนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเนมาร่างนี้นะครับผมกด auto ไปเป็น the best way นะแนวทางที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมแล้วนะครับแต่ใครอยากจะลองปรับก็ปรับดูนะแต่ผมคิดว่า auto น่าจะลงตัวแล้ว แต่เสียดายอยู่ที่จะเพิ่ม speed กับ kicking power ไม่ได้นะครับอ่ะยืนเป็น CF แบบนี้ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวในช่วงครึ่งท้ายของคลิปนะฮะก็เอาไปยืนเป็นปีกเหมือนเดิมนะครับดูค่าพลังข้างในนะครับผมหลังจากที่กด auto ไปแล้วอัพไปแล้วนะครับเราก็จะได้ Tight possession นะครับอย่างที่บอกเนี่ย 80 เมื่อกี้ถ้าเกิดเราไปลด dribbling เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีส้มนะครับผมจบสกอร์ finishing เด่นนะครับ 92 ลูกโค้งเนี่ยเพิ่มไม่ได้ลูกโค้งเนี่ยเป็น 88 นะครับผม speed เนี่ยผมได้อันนี้ส่ง boost โค้ชจากเทนฮากด้วยนะครับก็เลยเป็น 90 สีฟ้าไปถ้าเกิดใช้โค้ชคนอื่นก็เป็น 89 เสียดายอย่างที่บอกไปนะครับผม speed ต้นก็สูงนะครับผม balance สูงนะ balance ที่ 99 เต็ม max เลย <laughs> stamina 80 นะครับผม balance คือจุดเด่นของเนย์มาร์เลยนะครับการใช้เท้าซ้ายปานกลางนะครับ skill เนี่ยครับผมเสียดายไม่มี long range drive ไม่มี skill ปั่นนะครับเนย์มาร์ไม่มี skill ปั่นนี่คือแปลกๆเลยนะฮะส่วน skill อื่นก็มี scissor feint double touch flip flap Marseille turn นะครับผม skill ครองบอลลูกเล่นยังครบครันเหมือนเดิมถึงแม้ไม่มี sole control ก็เป็น special double touch ในตัวตามจิตวิญญาณอยู่แล้ว skill เรียกฟาวเกม manship นะครับส่วน skill ที่จะใส่เพิ่มแน่นอนครับ The best เอาอันแรกเลยก็คือ long range curler ส่วนที่เหลือถ้าเกิดคุณชอบก็ตามหน้าจอเลยแต่ควรจะมี long range curler skill ปั่นครับผมเนย์มาร์ไม่มี skill ปั่นนี่มันแปลกเลยนะครับเนย์มาร์เนเน่ทุกร่างที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะคุ้น
これはカウンター打てますね。
裏のスペースを狙う。
เคยสไตล์ Creative Playmaker หรืออาจจะมีสไตล์
止めました。
Hole Player สอดแทรกมาบ้างในบางครั้งนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ネイマールに渡る。ディフェンス、これを読んでいた。
Creative Playmaker แต่ร่างนี้นะครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่จะเป็น
先制点が奪えるとチームとしてもやっぱり余裕が出ますよね。
Deep Lying Forward นะครับหรือว่าการเคลื่อนที่
そこからまたいいプレーが生まれてくると思いますし、
ในโลกฟุตบอลก็อาจจะเรียกว่า False Nine เป็นตัวกองหน้าตัวหลอกนะครับผม
彼の追加点にもつなげていきたいです。
シュート。
แล้วน่าสนใจก็คือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมี
いいぞ、攻守の切り替え。
Prolific Winger มาให้ด้วยนะ
ネイマール。
<laughs> อาจจะทำมาขายด้วยนะครับ
裏へ届くか。
นี่สังเกตไหมตอนยืนเป็น CF คู่กับเลวันดอฟสกี้นะครับผมเป็นตัวที่ดึงกองหลังออกมาบ่อยจังหวะมากนะครับผมดึงกองหลังออกมาแล้วเพื่อนเล่นง่ายไงหน้าคู่อีกตัวหรือว่าตัวที่สอดขึ้นมาดูครับดูฮะ <laughs> เนย์มาร์ดึงเซนเตอร์ออกมาแล้วบรูโน่สอดขึ้นมาโล่งเลยโล่งเลยนะครับผมโดยเฉพาะไปเจอคู่แข่งที่เขาแบบ
ブルーノ・フェルナンデス。ネイマールに渡る。サントス対トマス。ではこの後の右サイド。サントス、ここで追いつきました。
いや、いいゲームですよね。
pressing ตลอดเวลานะ press ไว press ไวเข้าบีบไวนะครับหรือว่าพวกกองหลังที่มี skill man marking เนี่ยกลับกลายเป็นว่า
お互い選手のレベルも高いので、ここから次の一 点 に向けてどんな変化をつけてくるのか、
วิ่งตามดูครับดู
このあたり見逃さないようにしたいですね。
เอาไมาไม่อยู่ครับตามมาดิน้องตามมาดิ
これを止めます。
<laughs> นี่ดักได้ด้วยแล้วก็เปิดเข้ามาหวดลูกนี้
折り返す。はつながりません。
เล่นเป็น false nine บทบาทเป็น false nine ก็ไม่ใช่ตัวหลักที่จะต้องจบสกอร์โอ้ยจับบอล
さあ、つながるか。ネイマールに渡る。
turn แล้วปั่น จนเสา ยังเนียนเลยแต่ถ้าเล่นหน้าคู่เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับบางช่วงครึ่งหลังผมก็จะใช้ฮาแลนด์เนี่ยยืนปีกยืนทางฝั่งขวาแล้วเนย์มาร์ยิงทางซ้ายแบบนี้เวลายิงมันจะได้ล็อกเข้าเท้าขวานะครับผม
ネイマール、ネイマール。ルーベン・ディアス、
มีหลายๆครั้งที่ผมสังเกตเนี่ยเอาไปยืนเป็นฝั่งขวานะครับตอนครึ่งแรกผมยืนคู่กับเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็เลวานดอฟสกี้เนี่ยไปยืนฝั่งขวาแบบนี้นะครับผมมันจะล็อกเข้าเท้าขวาแล้วยิงบางทีมันฝืนๆนะครับ
ここは読んでいました。右サイドへ振って、さあ、ここでカウンター。ネイマール、右サイド上がっていく。抜けてくる。
ดูความเร็วครับพลิกมาดูความจี๊ดครับดูความป่วนครับแล้วก็
ネイマール。
turn แหวกมาเลยจ้ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่ามีครับผมขอลองหน่อยดิ
これは
เพลินดีวะ <laughs> เพลินดีนะครับผม speed ต้นดีมากนะครับผมจังหวะออกตัวนี่เล่นเป็น playmaker ก็ได้ไหลไปเลยนี่ยังเล่นเป็นหน้าคู่นะครับดึงมานะเนี่ยดึงกองหลังออกมาแล้วทำให้เลวานนี่ครับมันจะโล่งแต่ว่ามันจะมีหยุดชะงักด้วยนะกองหลังของคู่แข่งนะเหมือน
見事なコントロールシュート。これは鮮やかな一発が
ここからまた乗ってくるんじゃないですかね。
เขาจะปล่อยจอยนิดนึงด้วยนะครับผมก็ลงโทษซะเลยนะครับดูอาจจะยืนต่ำนิดนึงถ้าเกิดใครไม่เคยเล่น
さあカウンター、スピードを上げたいところ。
false nine ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับถ้าไปยืนเป็น
抜けてくる。
ゴールのところパス。
CF เห็นว่านักเตะการ์ดเป็น CF แล้วไปยืนเป็น CF คุณต้องเข้าใจการเคลื่อนที่ของนักเตะด้วยนะครับก็จะวิ่งย้อนหลัง อูดึงกองหลังออกมาเปิดทางให้ปีกเปิดทางให้กับกองหน้าเนี่ยให้เราได้เข้าไปจู่โจมนะครับผมจากผู้เล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว
アンデルソン・タリスカ。
false nine นะครับผม
スペースを使う。
แต่ว่าเนย์มาร์ของเราก็จะเป็นพระรองไปนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงประตูเองนะครับผม <laughs> แต่ก็มีเนี่ยยืนคู่กับฮาแลนด์ใช่ไหมมาดิ
自分テクニック。
speed เร็วอยู่แล้วเร็วแรงทะลุนรกแล้วดับเบิลทันและโจมลูกนิ่ง เอาดิ จริงๆ อย่างที่บอกไปควรจะใส่ skill long range drive long range curler นะครับใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ไง
さあカウンターを仕掛けます。
พอยังไม่ได้ใส่ปุ๊บเนี่ยเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับว่าจังหวะยิงปั่นยิงไกลปั่นเนี่ยมันจะ
前半まだ両チームともスコアレスな展開です。
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับผมจังหวะที่ผมยืนปีกแล้วยิงปั่นนะครับดูการครองบอลครับ
ここでマッチアップ。
balance คือจุดเด่นของเนย์มาร์นะครับผม balance เนี่ย 99ลูกเก่งเลยคือจังหวะมุดมุดม้วนม้วนนะครับผมแต่ถ้าเกิดไปโดน shoulder charge ไปโดนเหลี่ยมอะไรโดนกระแทกนี่ก็บางเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมุดต้องมุดให้โดนเหลี่ยมด้วยนะครับนี่สอดแทรกขึ้นมาหม่งนะครับไม่ได้เก่งเรื่องของการหม่งแต่ที่สำคัญคือโคตรเท่คุณดูดีโมเดลทรงผมโคตรเท่ดูดีโอ้ย
同じタイミングで動いてきます。このピンチをなん とか脱します。カンセロからの
mohawk ทองด้วยนะครับผม <laughs> ตรงกลางมีจุกทองเป็น mohawk ด้วยแล้วที่สำคัญคือตรงจมูกเนี่ยมีติดพลาสเตอร์ตาแอนตาซินเอ้ยไม่ใช่
により選手交代枠が一つ追加となります。これは合いません。
<laughs> มีติดพลาสเตอร์ด้วยนะครับผม
スルーパスを出す。
โมเดลของแท้และยิงอีกทีนึงโอ้ยไม่เข้าเดี๋ยวจะมีช็อตให้เห็นนะครับผมจังหวะยิงอาหลุดมาแบบนี้เนี่ยจังหวะแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประตู แต่ก็มีบางครั้งนะครับที่ผมคิดว่าเขาน่าจะจบสกอร์ได้แต่ก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าไปเน้นปั่น
さあキッカーはキャプテンネイマール。さあどこを狙うのか。
และผมยังไม่ได้ใส่ skill ยิงปั่นด้วยไงครับผมส่งผลเหมือนกันเลยนะครับ
刺激なので
เพราะฉะนั้น long range curler ควรจะต้องใส่
ね。
skill นะครับอ่ะเล่นเป็น false nine ก็จะลมประมาณนี้นะครับผมคือเป็นกองหน้าตัวหลอกนะครับดึงกองหลังออกมาให้กองหน้าอีกตัวหนึ่งเข้าทำหรือให้กองกลางที่เป็นตัวสอดเนี่ยขึ้นไปทำประตูนะครับทีนี้จะลองจับเล่นเป็นปีกซ้ายดูนะครับผมปีกซ้ายมันก็จะเป็น off style นะครับรวมถึงยืน AMF ก็จะเป็น off style แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ปีกซ้ายเนี่ยแสดงผลเป็น false nine คุณก็ตั้งเป็นหน้าต่ำก็ได้ ถ้าตั้งเป็น SS หน้าต่ำนะครับผม deep lying forward ก็จะทำงาน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมเคยใช้เป็น off style ปีกตัวอื่นนะฮะที่เป็นปีกแบบนี้แต่เป็น off style เหมาะกว่าที่จะให้เป็น deep lying forward นะครับหลุดมาแล้วปั่น
さあ、つながるか。どうだ、シュート。
เนี่ยปั่นมันไม่ค่อยโค้งนะเว้ย
これはまずは元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ค่าพลังการปั่นโค้งโอเคแต่ว่าเวลาจังหวะ ปั่นแล้ว
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
ทิศทางอะครับระยะการยิงหรือว่า
はい、よろしくお願いいたします。
การเอียงตัวของ องศาของลูกบอลเลยเพราะว่ามันต่างกับนักเตะที่มี skill long range curler พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องใส่นะครับผม
サラ
บางทีบางจังหวะเนี่ยมันจะเป็นจังหวะชี้เป็นชี้ตายนะครับโอกาสของเราเนี่ยเรายิงไม่ได้เราทำไม่ได้นะครับยิงแล้วยิงอีกทำไม่ได้
これはファウルでは
ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ปุ๊บโดนสวนขึ้นมานะ
ありません。
ดูอีกทีนะ chop ลูกนี้เราก็เป่าล็อกนี่
ネイマールに渡る。
มี skill chop มาด้วยดูดูดูมีพลาสเตอร์แอนตาซิน <laughs> พลาสเตอร์ติดจมูกอย่างเท่เลยฮะโมเดลอย่างเท่เลยปาดมาแล้วยิงลูกนี้
さあサラ、
ผมว่านะอารมณ์ผมอะคือยืนปีกเหมาะกว่าว่ะ
さあつながるか。
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยในเกม patch นี้ผมไม่ค่อยเล่นหน้าคู่เท่าไหร่นะแต่เล่นได้นะครับดูคุณดูลูกนี้ยังไงก็ต้องได้ว่าเขาปล่อยจอยไปแล้ว
ネイマールに渡る。ネイマール、こぼれた。
ยังไงก็ได้นะครับผมแต่ยิงไม่เข้าอ่ะ พอใช้โอกาสไม่ได้ยิงไม่เข้าปุ๊บนะบางที
ネイマール、当然ファースト
บางแมตช์นี่คือโดนสวนเขาปุ๊บเขายิงตุ้มเดียวหายเลยก็มีเหมือนกันนะเนี่ยมัน touch โยกเข้ามาแล้ว stunning ไปเลยในเมื่อปั่นไม่ได้ก็ stunning ไปเลย ดูฮะโมเดลอย่างเท่เลยครับผมจริงๆผมน่าจะยาวกว่านี้เนาะ ในภาพตอนที่เล่นให้กับซานโตสผมจะยาวกว่านี้น่าจะเท่กว่านี้นะครับผมหลุดมาอีกแล้วครับเขาวืดเขาวืดเขาปล่อยใช่ไหมปล่อยลองของให้เห็นได้มา
โอ้いい形じゃないですか。点灯したいいカウンターでしたね。
ดูข้างหลัง ข้างหลังมันจะมีรากไซเท่ๆด้วยนะครับผมถ้าได้เห็นชัดๆนะรากไซเท่ๆเลยนะครับผมเห็นชัดๆแล้วเนี่ยไปฝืนยิงซ้ายในบางทีผมว่า บางจังหวะมันจะเป็นจังหวะที่ทำให้เราได้เปรียบนะครับพอเรา
反対側、右のエンドからがサントスとなります。
ยิงไม่ได้ขึ้นนำไม่ได้โดนสวนบางทีตุ้มหนึ่งหายเหมือนกันนะครับผม
さあ、ここでカウンター、抜けてくる。
มาลูกนี้ double touch โยกก็มาแล้วก็ปอกแน่ sweeping shot ครับผม skill นี้มีตั้งแต่เกิด <laughs> ดูอย่างเท่เลย
インテル相手に先制
โอ้แต่ท่าดีใจเป็นท่าธรรมดามากครับทุกคนเป็นท่าเมื่อกี้แหละ
ゲーム展開になりましたね。
まあ相手のパフォーマンスが良かったのもありますけどもね。
ท่าดีใจนะครับผม เสียดายมากเลยนะฮะ
はい。
やはり相手が良くないと後に影響。
speed ต้นดีมากนะครับ double touch เนี่ยเป็น special ด้วยนะครับทุกคนคือ Neymar เป็นนักเตะหนึ่งเดียวในเกมนี้นะที่ถึงไม่มี
ね、見事でした。
Sole Control นะครับผมก็เป็น special touch special double touch ได้ครับมีแค่ special double touch กับ flip flap นะครับแล้วโยกแล้ว
さあ、ネイマール、
จังหวะดูดบอล balance นี่คือสุดยอดจริงๆ อีกแล้ว น่าจะทำท่าดีใจให้ดีๆหน่อยเนาะ
5対0。
เฮ้ยบางแมตช์ไหนก็ยิงถล่มทลายนะครับอ่ะ
サントス、強さを見せつける勝利となりました。
เดี๋ยวก่อนจากกันไปผมขอเปรียบเทียบค่าพลังกับร่างอื่นให้ดูหน่อยทิ้งท้ายทิ้งทวนนะครับว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ネイマール、今日は大量得点の大爆発、素晴らしい活躍を見せました。
เนย์มาร์เนี่ยก็มีหลายร่างเหมือนกันนะครับผมแต่ขออนุญาตเปรียบเทียบบางร่างแล้วกัน ขอเริ่มที่ร่างแจกฟรีร่าง Showtime นะครับผมก่อนหน้านี้ประมาณหลายเดือนที่แล้วนะครับผมก็แจกฟรีไป อันนี้เป็น Creative Playmaker เนย์มาร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นร่าง senior อายุเยอะๆหน่อยในวัยปัจจุบันเนี่ยก็จะเก่งเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลแล้วก็ passing ดีเป็นสไตล์ Creative Playmaker เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับอันนี้เป็น Deep Lying Forward นะข้อความเขียนผิดนะครับผมแต่เกมรุกร่างใหม่ดีกว่านะครับร่างวัยรุ่นดีกว่านะครับแล้วก็จบสกอร์ร่างวัยรุ่นดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของความเร็วศักยภาพทางด้านร่างกาย physical เนี่ยจะดีกว่านะครับผมเรื่อง balance เรื่อง jump นะครับผมก็จะดีกว่านะครับดีกว่าร่าง senior นะครับผมถ้าเทียบกับร่างนี้นะ บางคนใช้ร่างนี้อยู่นะร่างทีมชาติอ่ะแต่ไปต่อสัญญานะครับสัญญาหมดแล้วนะครับเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับผมมันก็คล้ายๆกับร่าง Showtime อัปเกรดนั่นแหละเนาะก็ดีกว่านะครับครองบอลดีกว่าเลี้ยงดีกว่าอะไรดีกว่านะครับผมแต่ว่าศักยภาพเรื่องความเร็วนะครับผมร่างใหม่ก็ยังดีกว่า balance ร่างใหม่ก็ยังดีกว่าทรงๆมุดๆเรื่องของความเร็วนะครับผมร่างใหม่กินอยู่นะครับร่าง Creative Playmaker อีกร่างหนึ่งการ์ดเขียวแล้วกันนะครับผมร่าง senior ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะทรงครองบอลติดเท้าดีกว่าโดยเฉพาะ tight possession ถ้าพูดถึงจุดอ่อนของร่าง epic ร่างใหม่เนี่ย tight possession เนี่ยมันจะน้อยนะครับจังหวะการเลี้ยงบอลติดเท้าเนี่ยอาจจะต้องอาศัยจังหวะทรงตัวนิดนึงนะครับผมจะไปล็อกจะไปเลี้ยงบางทีอาจจะรู้สึกบางจังหวะติดติดหนืดๆนิดนึงก็มีบ้างเพราะว่า tight possession มันน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมนะครับศักยภาพเรื่องของความเร็ว balance นะครับผมร่างใหม่ร่างซานโตสนะครับก็ยังดีกว่าร่างอื่นอยู่นะครับร่างนี้ด้วย อันนี้ก็แจกอีกรอบนึงใช่ปะ <laughs> อันนี้เขาแจกแล้วแต่นี่ตัน 98 นะครับขวามือเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับผมมันก็จะเก่งกว่าเรื่องของการครองบอลจ่ายบอลนะครับผมแต่ว่า speed balance นะครับผมทรงตัวอะไรอย่างนี้ร่างใหม่ก็ยังกินอยู่นะครับผมแล้วถ้าเทียบกับร่าง Big Time ล่ะครับพระเอกของซีรีส์เนย์มาร์ของผมร่างนี้นะฮะแต่อันนี้คือเราเปรียบเทียบกับการกด auto นะครับแต่ตอนผมอัพเนี่ยเนย์มาร์ร่าง Big Time ผมก็จะไม่ได้อัพ auto นะครับแต่เทียบกับการกด auto ร่าง Big Time ครองบอลติดเท้าดีกว่าเห็นๆนะครับผมโดยเฉพาะเนี่ย3ค่าพลังตรงนี้นะครับโดยเฉพาะ tight possession นะครับผมถ้าค่าพลัง tight possession เยอะเนี่ยจังหวะการเลี้ยงบอลแบบไม่ได้เปิดไม่ได้ปล่อย speed ไม่ได้ไปด้วยความเร็วนะครับผมตรงเนี้ยจะติดเท้าดีมากนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนเวลาเล่นนะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นกว่าเยอะนะครับ lofted pass นะครับ58 เท่านั้นเองนะครับผมตัวใหม่เนี่ยถ้าไปเล่นเป็นปีกอ่ะเพราะฉะนั้นควรใส่ pinpoint ไปนะครับผมก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับมันต้องมีจังหวะได้เปิดบ้างนะครับผมสำหรับร่างใหม่แต่จบสกอร์เนี่ยร่างใหม่ดีกว่านะครับ <laughs> ร่างใหม่ดีกว่า Big Time ผมว่า <laughs> ลูกโค้งสูสีกันแต่ว่ามันอัพเพิ่มไม่ได้นะครับคือถ้าพับอัพเพิ่มเป็น90 สีฟ้าได้เนี่ยแจ่มเลยนะร่างเนี้ยแต่ปรับอัพเพิ่มได้เนี่ยมันจะไปเสียสมดุลอย่างอื่นแล้วก็บางทีมันจะตัน 99 ด้วยนะครับผม แล้ว speed แต่ speed เนี่ยร่าง Big Time ผมเนี่ยร่างบาซ่าเนี่ยครับผมยังไม่ได้ senior มากยังไม่ได้มีอายุเยอะมากนะครับผมยังพอสู้กันได้อยู่ไม่ได้ทิ้งกันกับเหมือนกับร่างอื่นร่างอื่นเนี่ยอาจจะเร็วกว่าเยอะแต่ถ้าเทียบกับร่าง Big Time เนี่ยครับผมเร็วกว่าก็จริงนะร่างใหม่แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ balance เนี่ยสู้ไม่ได้ว่ะ balance สู้ร่างเด็กไม่ได้โอ้โห balance ไป 99 เลยนะครับผมแล้วจำโอ้จะจำไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับผมเอ้ยเสียดายเสียต้องสู้ balance ไม่ได้แต่ภาพรวมนะผมก็ยังชอบตัว Big Time มากกว่าเพราะว่าเป็นพระเอกในใจของผมในซีรีส์ไก่เนย์มาร์นะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่าร่าง
サントス、ベスサイドに準備です。
Big Time ก็ยังเป็น the best สำหรับผมนะฮะ
最後 しっかり決めてきました。
มันเล่นมานานมันคุ้นเคยมันรู้จังหวะดีนะครับผมส่วนใครที่เป็นสายฟรีหรือใครที่ยังไม่มีตัวปีกจี๊ดๆหรือตัวคล่องๆตัวเร็วๆจี๊ดๆแบบเนย์มาร์ร่างแจกฟรีร่างซานโตสนี่นะครับ
サントス、見事な勝利です。そして同点達成です。北澤さん、試合をご覧になって
いやー、やりましたね。
ผมก็อาจจะเป็นตัวหลักคุณก็ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นของฟรีนะครับผมแต่ก็เป็นของฟรีที่ดีกว่าของฟรีร่างเก่าๆที่เคยแจกฟรีมาเหมือนกันนะครับ
なかなか難しい試合だったと思うんですけど、結果を出しましたね。出ましたね。
はい。
ผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
延長でもすることができなかった両チーム。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
クリアの対応。
カウンターですよ。
I thought I would never be fine.
スルーパスを狙う。さあ抜けた。抜けてくる。さあネイマール、
I strive just to say I'm alright.
こぼれた。危ない。ではこの後も試合をお 楽 しみください。
And for the first time in a long time, I'm alright.
セカンドハーフ見ていきましょう。
I've seen a lot of change,
これ45分で 全てが 決まるわけですから、
been through a lot of pain.
もうこの試合 のことだ けを考
Some things are not the same as they were a year ago. But all